นางสาวจารุณี จันยาลักษณ์ นักวิเคราะห์นโยบายและแผน ชำนาญการพิเศษ สังกัดกองแผนงานกรมทรัพยากรน้ำบาดาลค่ะ การได้รับราชการเป็นความภูมิใจของตนเองและคนในครอบครัวค่ะ หลักในการทำงานคือความทุ่มเทตั้งใจและเสียสละเวลาในการทำงาน เมื่อเราลงมือทำงานต้องมุ่งมั่นผลสำเร็จ ต้องมีการวางแผนและต้องมีเป้าหมายในการทำงานที่ชัดเจน ต้องคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่าของงบประมาณและทรัพยากรของรัฐ รวมถึงของประชาชนเป็นหลัก การได้มีโอกาสเข้ามาทำงานในระบบราชการ ได้ทำงานอย่างจริงจัง ได้ทำงานเป็นทีม และทำเรื่องดีๆให้กับสังคม สิ่งตอบแทนคือความภูมิใจและความปลื้มใจที่ได้สร้างคุณค่าในตัวของเรา ทำให้ครอบครัวภูมิใจค่ะ
ข้าพเจ้านายชัยวุฒิชูเกลี้ยง ตำแหน่งวิศวกรชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการส่วนแผนงาน สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 4 ขอนแก่น กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ข้าราชการคือผู้ให้บริการ คุณธรรมประจำใจที่ข้าพเจ้านำมาปรับใช้ในการปฏิบัติงาน 1. ยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง เสียสละอดทน ยึดหลักจรรยาวิชาชีพ 2. ซื่อสัตย์มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ แยกเรื่องส่วนตัวออกจากหน้าที่ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ต่อประชาชน ต่อองค์กร ต่อผลการปฏิบัติงาน โปร่งใสตรวจสอบได้ ไม่เลือกปฏิบัติ ให้บริการประชาชนด้วยความเสมอภาค บริการด้วยน้ำใจที่ดีเอื้อเฟื้อ ยึดหลักผลสัมฤทธิ์ของงาน ทำงานให้แล้วเสร็จตามกำหนด ทำงานให้เกิดผลดีต่อหน่วยงาน ต่อส่วนรวม และทำงานให้เกิดผลลัพธ์ในการปฏิบัติงาน เพียงเท่านี้ก็สามารถทำงานด้วยความสุข และประสบความสำเร็จ